สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ พี่หมอพาสวยค่ะ และก็น้องเชลี วันนี้นะคะเป็นวันครบรอบ1ขวบของเบบีค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะจะธรรมดาไม่ได้เบบีจะพาไปชิม burger lobster ค่ะ เย้ ต้องขอขอบคุณนะคะ สปอนเซอร์ของเราค่ะ ก็คือคุณย่านั่นเองนะคะ คุณย่าของเรา <laughs> ตอนนี้เบบีค่ะ อยากได้กิฟบนหัวแบบนี้ทุกคนดูสิ แล้วค่ะ เชอเชอค่ะ และวันนี้เราก็มากินเบอร์เกอร์ lobster กันค่ะ มาดูนะคะว่าเชอเชอจะกินอะไรได้บ้างนะคะที่นี่ไปดูกันนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีคนสวยของเรานะคะน้องเชอเชอค่ะคุณย่านั่นเองมาแล้วค่ะ
ไปหาผู้ใหญ่ใจดีก่อนเลย
วันนี้ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ให้เชอเชอได้มากินเบอร์เกอร์ lobster ค่ะน้องเชอเย่กันเอ
อ้าว
เอา
ไม่ใช่แล้วทำไมไม่เฮ่เลยคนนั้นอ่ะ
ทำไม เชอเชอค่ะ ไปหาคุณย่า คุณย่ากันไหม เย้
เธอรอดแล้ว
โอ้ สุดยอดเลยค่ะ เชอเชอค่ะ มีผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็น่ารัก รักคุณย่าที่สุดเลยค่ะ เย้ คุยกับใครคะ คุยกับพี่หมีค่ะ สรุปไปกินข้าวแล้วค่ะ ทักพี่หมี นี่ อภินันทนาการจากคุณย่าเลยนะคะน้องเชอ lobster ตัวเบ้อเลย
ปู่ยิ้มหน่อยสิปู่อ่ะ
เย้ ดีใจไหม อ่ะ เอาไหม
จับไหมจับไหม
กลัวเหรอเอ้ยกลัว น้องเชอเห็นไหม ตัวอะไร lobster ไง โอเคไหม
ว้าวเชอเชอ
Happy birthday to you.
น่ารักจังเลยอ่ะ Happy birthday to you Happy birthday นางไม่เห็น ไกลไปหน่อยค่ะ Happy birthday to you น้องเชอค่ะอยากให้ดูก่อนให้ดูก่อน วันเกิดใครคะ
อันนี้คือเค้กบัวลอยอ่ะ
เอ้ย เชอเชอ ต่อเลยนะคะ ขอให้หนูสุขภาพแข็งแรง มีแต่คนรักเยอะๆค่ะ ยิ้มแล้ว
เป็นเด็กดีด้วยจ้า
เป็นเด็กดีค่ะ ทำไงดี
พูด
เย้ เป็นภาพไหมคะ เปลี่ยนเป็นภาพก็ได้นะคะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วจะไปเอาเป็ดละ
ก็จะได้กินเป็ดน้อยดูตานางสิคะทุกคน อุ้ย โอเคมามีให้กินแล้วค่ะมาเรามากินกันดีกว่าโอ้โหเป็ดไปไม่เป็นไรปล่อยไว้เป็ดไปแล้ว
โอ้โหเรียบร้อยวันเกิดเป็ด ปับ ที่เป็ดเอา
ต้องยกให้นางค่ะดูสิอร่อยจัด
อร่อยไหมคะอร่อยทำไง
อาชา อร่อยไหมล
จะอร่อยไหมลูก
ูกโอ้ยอร่อยใหญ่เลย และน้องเชอนะคะก็จะมาเทสกันค่ะว่า lobster จะอร่อยถูกใจน้องเชอไหม
อร่อยไหมคะ
เย้
ตบมือถูกใจค่ะ
แสดงว่าอร่อย นี่นี่นี่
เต้นต่อด้วย อร่อยป้อนหน่อยนิดหน่อยป้อน น่ารัก ทุกคนค่ะแล้วนี่ก็คือกล้าม lobster ของเราตัวเบ้อเริ่มเลยค่ะ นี่ เอาไหมคะ ดูทำหน้า
ว้า
ทำเป็นแย่งสิถ้าหมามีกินน้องเชอน้องเชอ เป็นไง เป็นไง
อ้าว
เจ้าของวันเกิดอิ่มแล้ว happy ไหมคะ
ตบมือก่อน
happy ตบมือหน่อยโอ้โห ยังไม่อิ่ม สุขสันต์วันเกิด1 ขวบนะคะชลีนเย้